อนที่ผมตกงาน ตอนนั้นผมเป็นรปภ.อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วบริษัทแห่งนั้นก็ต้องปิดตัวลง เพราะขาดทุนจนล้มละลาย หลังจากนั้นผมก็เดินหางานเกือบสองเดือน จนเงินเก็บของผมนั้นเริ่มที่จะหมดลง ก็ยังหางานไม่ได้ เลยตัดสินใจกลับบ้านเกิด คิดว่ากลับบ้านไปทำไร่ทำสวนหาปลา ยังไงก็ไม่อดตาย ผมกลับบ้านไป ถึงวันแรกต้องนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านประมาณสองทุ่ม ก็เห็นไอ้เลิศมายืนอยู่หน้าบ้าน เรียกมันเข้ามามันก็ส่ายหน้า ผมเลยเดินไปคุยกับมันที่หน้าบ้าน มึงเป็นอะไรวะ เรียกทำไมไม่เข้าบ้าน เอ้า มีอะไรเพื่อน ผมถามเพื่อนรักที่รู้จักกันมาตั้งแต่ประถม มันตอบเสียงเรียบๆว่า มาชวนไปกินเหล้า คิดถึงมึง พรุ่งนี้ค่ำๆไปหากูที่บ้านนะ แล้วมันก็หันหลังเดินกลับไป ทิ้งให้ผมยืนงงกับท่าทีของมัน ค่ำวันต่อมาผมก็ไปหามันที่บ้าน อ้าว มึงไม่ชวนเพื่อนคนอื่นมาด้วยเหรอวะ ผมถามมันด้วยความสงสัย เพราะไม่เห็นคนอื่น มันก็ตอบผมว่า ไม่ได้ชวน อยากกินกับมึงสองคน กินไปสักพัก จนผมเริ่มจะเมา ไอ้เลิศก็พูดขึ้นมาว่า ได้ยินคนเขาพูดกันว่ามึงตกงานกลับมา คงลำบากแย่ มึงอยากได้เงินไหมล่ะ ถ้าอยากได้คืนพรุ่งนี้มาหากูตอนสี่ทุ่ม กูจะพาไปหาเงิน ผมก็พยักหน้ารับ ด้วยความเชื่อใจเพื่อน ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ กินจนเมาผมก็กลับบ้านไปนอน คืนต่อมาผมมาบ้านไอ้เลิศตามนัด มันขับมอเตอร์ไซค์โดยมีผมนั่งซ้อนท้าย มุ่งหน้าเข้าป่าท้ายหมู่บ้าน ขับไปสักพักผมถามมัน มึงจะขับไปไหนวะ คำตอบสั้นๆของไอ้เลิศทำให้ผมตกใจ วัดร้างบนเขา ผมขอเล่าตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อก่อนบนเขาลูกหนึ่งมีวัดอยู่ เป็นวัดที่สวยงามมาก มีพระจำวัดอยู่เกือบยี่สิบรูป แต่วันหนึ่งฝนตกหนัก ดินจากบนเขาได้ถล่มลงมาฝังวัดไปเกือบครึ่ง มีพระมรณภาพหลายรูป ส่วนพระที่รอด ด้วยความที่กลัวว่าหากบูรณะวัดแล้ว จำวัดอยู่ที่นี่ต่อไป วันข้างหน้าอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกทำให้พระไม่กล้าอยู่ เลยลงไปจำวัดที่หมู่บ้านแทน เอาละ มาต่อกันครับ พอถึงตีนเขา เราต้องเดินเท้าต่อ เพราะไม่มีถนนให้ขับขึ้นไป ผมสองคนเดินฝ่าความมืดที่มีเสียงแมลงกลางคืนร้องระงม มีเพียงแสงไฟฉายคาดหัวไอ้เลิศกับไฟฉายในมือของผมส่องไปข้างหน้า เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้าก็เห็นดวงดาวระยิบระยับชัดมาก เพราะเป็นคืนเดือนมืด มึงพากูมาทำอะไรที่นี่ ผมถามมันเบาๆท่ามกลางความมืด มันเลยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อสามปีก่อน กูยิงหมูป่าแล้วมันหนีขึ้นมาบนวัดนี่แหละ พอกูมาถึงวัดอยู่ๆฟ้าก็ผ่าลงเจดีย์ แล้วเจดีย์ก็พังลงมา กูเข้าไปดูก็เห็นพระเครื่อง ของเก่าของโบราณอยู่ใต้เจดีย์ กูเลยเก็บไปขาย ค่อยๆเอาไปทีละนิด ไม่ให้คนในหมู่บ้านรู้ นี่กูบอกมึงแค่คนเดียวนะ ผมคิดในใจว่า ก็ดีแฮะ ที่นั่นไม่มีใครอยู่แล้ว ของมันก็ต้องไม่มีเจ้าของ มึงรู้ได้ยังไงว่าไม่มีเจ้าของ ผมตกใจส่องไฟไปรอบๆ เสียงที่ผมได้ยินเป็นเสียงของผู้ชายแก่ กระซิบข้างๆหู แต่รอบตัวผมมีแต่ความว่างเปล่า ผมคิดว่าหูคงฝาด แต่ตอนนั้นเองมีลมพัดวูบหนึ่ง ผมถึงกับต้องเอามือปิดจมูก เพราะผมได้กลิ่นเหม็นเน่าจนแทบจะอ้วกออกมา ผมคิดว่าคงมีสัตว์อะไรตายอยู่ใกล้ๆ เลยรีบเดินตามไอ้เลิศต่อ พอถึงวัดอยู่ๆผมก็ขนลุกซู่ขึ้นมา สภาพวัดที่รกร้างต้นไม้ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด บวกกับความมืดและลมที่พัดเบาๆ ทำให้บรรยากาศมันน่ากลัวเหมือนอยู่ในหนังผียังไงอย่างนั้น ผมกับไอ้เลิศเดินไปที่เจดีย์พร้อมกับลงมือขุด ผมขุดพระได้มาเกือบสิบองค์ เพราะมีพระแตกหักไม่สมบูรณ์เยอะ แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคนหลายคนคุยกันจากข้างนอกเจดีย์ แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ว่าคุยอะไรกัน จนผมทนไม่ไหวเรียกไอ้เลิศ แต่ไอ้เลิศที่ขุดอยู่นั้นก็พูดขึ้นมาว่า ขุดต่อไป ไม่ต้องสนใจไอ้พวกข้างนอก มันทำอะไรไม่ได้หรอก กูเจอจนชินแล้ว อ้าว งั้นข้างนอกก็เป็นเสียงผีนะสิ แล้วทำไมมึงดูไม่กลัวเลยวะ นั่นผีนะโว้ย ผมถามมันด้วยเสียงสั่นพร้อมกับขยับไปใกล้ๆมัน ก็กูมีของดีอยู่ มันพูดพร้อมกับจับลูกสีดำๆที่ห้อยคอให้ผมดู อ้าว แต่กูไม่มี เอามาเอามาให้กู กูกลัวผี ผมพยายามเข้าไปแย่งจากคอมันแต่มันไม่ยอม ถีบผมกระเด็นออกมา ผมปรี่เข้าไปแย่งอีก แต่เข้าไปครั้งนี้ผมกระชากสร้อยคอมันติดมือออกมาด้วย แต่ที่ติดมือผมออกมามีแต่สร้อย ลูกดำๆที่อยู่กับสร้อยกระเด็นหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย แย่แล้ว มึงทำอะไรวะเนี่ย มันร้องออกมาด้วยความตกใจ พร้อมกับส่องไฟเอามือคุ้ยดินรอบๆหาเหมือนคนบ้า ขณะนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นมาจากข้างนอกเจดีย์ กูรอวันนี้มานานแล้ว วันที่มึงไม่มีอะไรปกป้องตัวมึง กูทนเฝ้าดูมึงขโมยของพวกกูมานานแล้ว วันนี้มึงต้องตาย เสียงนั้นดังไปทั่ววัด เป็นเสียงชายแก่ที่ดุและโมโหมากๆ ปนกับเสียงหัวเราะเย็นๆอยู่รอบๆเจดีย์ ด้วยความตกใจผมวิ่งออกมาจากเจดีย์ แต่ผมก็ต้องหยุดอยู่หน้าเจดีย์ เพราะข้างหน้าผมประมาณยี่สิบเมตร มีคนยืนขวางอยู่ร่วมยี่สิบคน จากไฟฉายในมือทำให้ผมเห็นสภาพแต่ละคนที่ทำให้ผมแทบหัวใจวายตาย เพราะแต่ละคนเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่น ใบหน้าเน่าเฟะตามตัวก็มีแต่น้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมด บางคนแขนขาด บางคนตาหลุดออกมาจากข้างนอกเบ้า ห้อยตรงเตงตรงเตง แล้วซากศพที่ขวางอยู่หน้าผมนั้น ก็ค่อยๆหลบเปิดทางให้ใครบางคนผ่านเข้ามา เป็นชายแก่ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมยาว เครายาวขาวโพลน นุ่งโจงกระเบนสีดำหน้าดุ มองผมด้วยสายตาโกรธแค้น มึงรู้ได้ยังไงว่าของตรงนี้ไม่มีเจ้าของ นี่ยังไงเจ้าของเขายืนอยู่นี่ กูนี่เจ้าของ ชายแก่ชี้หน้าผมแล้วพูดตะคอกดังก้องไปทั่วบริเวณวัด ผมถึงกับเข่าอ่อนทรุดลง พร้อมกับพนมมือกราบลงกับพื้นซ้ำไปซ้ำมา ผมกลัวแล้ว ผมขอโทษ ยกโทษให้ผมด้วย ผมจะไม่ทำแล้ว ผมตามไอ้เลิศมา มันไม่ได้บอกผมว่าจะมาที่นี่ ด้วยความกลัวจนขี้แทบจะพุ่งขึ้นสมอง ผมก็โบยความผิดให้เพื่อนทันที ผมได้ยินเสียงชายแก่คนนั้นคำรามในคอ แล้วเดินไปที่ทางเข้าเจดีย์ แล้วตะโกนเข้าไปในเจดีย์ที่เลิศอยู่ เพื่อนมึงกูจะปล่อยไป เพราะมึงหลอกมันมา แต่มึงน่ะ กูไม่ปล่อยไว้แน่ มึงต้องตายอยู่ที่นี่ เอาพวกมึงจัดการ สิ้นเสียงชายแก่คนนั้น พวกฝูงซากศพก็วิ่งกรูกันเข้าไปในเจดีย์ ผมได้ยินเสียงไอ้เลิศร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ในเจดีย์ มึงกลับไป แล้วอย่ามาที่นี่อีก ถ้าไม่เชื่อครั้งหน้า เจอกัน มึงจะไม่ได้กลับลงไปแน่ นั่นคือเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยิน ผมรวบรวมสติวิ่งลงไปแบบไม่คิดชีวิต ทั้งล้มลุกคลุกคลาน แต่ก็รีบลุกขึ้นมาเพื่อหนีไปจากตรงนั้นให้ไกลที่สุด และผมก็หมดสติไปตอนไหนก็ไม่รู้ ผมลืมตาขึ้นมาอีกทีที่บ้านของผม พ่อกับแม่และพี่สาวนั่งอยู่ข้างๆ โดยที่ระเบียงกับใต้ถุนบ้านมีชาวบ้านมานั่งพูดคุยกัน พ่อกับแม่ถามผมว่าไปทำอะไรมา หายไปทั้งคืน เช้ามืดมีคนไปเจอนอนอยู่หน้าทางเข้าป่าท้ายหมู่บ้าน ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ไอ้เลิศ ไอ้เลิศละพ่อ มันยังอยู่บนวัดหรือเปล่า ใครก็ได้ไปช่วยมันหน่อย มันจะเป็นตายร้ายดียังไงมั่งเนี่ย ผมลุกขึ้นไปขอคนที่อยู่บนบ้านไปช่วยไอ้เลิศ แต่ก็สังเกตว่าทำไมทุกคนทำหน้าตกใจ ยิ่งแม่ไอ้เลิศร้องไห้สะอื้นเข้ามากอดผม เอ็งเอาอะไรมาพูด ไอ้เลิศตายไปตั้งสองปีแล้ว มันก็ตายอยู่บนวัดร้างนั่นแหละ ไปขุดใต้ฐานเจดีย์กับเพื่อนจะเอาพระกับของโบราณไปขาย แต่ถูกเจดีย์ถล่มทับตายอยู่ใต้ฐานเจดีย์ จนถึงทุกวันนี้ก็เอาศพกลับมาไม่ได้ แม่กับพ่อก็ย้ายไปอยู่กับน้องไอ้เลิศหลังจากที่มันตาย บ้านหลังที่พ่อกับแม่เคยอยู่กับไอ้เลิศ ก็ปล่อยร้างจนถึงทุกวันนี้ แม่ไอ้เลิศเล่าไปร้องไห้สะอื้นไป ผมได้ฟังแม่ของไอ้เลิศบอกอย่างนั้นแทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง จนทุกคนต้องพาผมไปดูบ้านที่ผมกินเหล้ากับมัน ก็เห็นบ้านนั้นเป็นบ้านร้างเก่าแทบจะพังแล้ว ทั้งที่ตายไปนานแล้วไอ้เลิศมาหาผมทำไม พาผมขึ้นไปวัดร้างทำไม แล้วผีที่เห็นในวัดร้างบนเขาเป็นใคร จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวหลอนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ